จ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องอ๋อมแอมยูโร แยกข้าวหลาม Official นะคะ และก็เป็นอีกหนึ่งมื้อค่ะ ที่ได้ออก มาทำงานค่ะ ก็ยังคิดคอนเทนต์อีหยังบ่ได้มากมายนะคะ ชีวิตอยู่แต่กับการทำงาน ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะ <laughs> ถ่ายแต่ถนนหนทางให้เบิ่ง ถ่ายแต่ธรรมชาติให้เบิ่ง ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ มื้อนี้ก็สิไปหาเลาะขายของอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็สิอาจสิเติบโตช้ากว่าหมู่แหน่ แต่ก็สิพยายามเด้อค่ะ เพราะว่าอิหยัง จะพูดอะไร <laughs> สิเว้าอิหยัง <laughs> สิเว้าอิหยังก็จำบ่ได้แล้ว ค่ะ คันบ่ได้เข้าไปเยี่ยมหรือไปทักทายบ้านใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ยามมื้อแลงก็เข้าไปเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่ นี่ก็เป็นเส้นทางค่ะ ทางจะเข้าหมู่บ้านที่ไปขายของทางบ้านเพชรพู้นล่ะค่ะ บ้านเพชรภูเขียว ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ พอได้มีกำลังใจสร้างช่องเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิไปขายของคือเก่าค่ะ คือเก่า อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ <laughs> ก็สิเอาแต่ธรรมชาตินี่ล่ะค่ะ ให้เบิ่งก่อนส่วนมาก เนี่ย เบิ่งข้าวเพิ่นงามงามค่ะเนี่ย เบิ่งบ้าน บ้านกลางน้ำค่ะ โอ้ สะออนบ้านเฮือนเพิ่น นี่ค่ะทาง ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ กดไลค์กดคอมเมนต์ให้แหน่ค่ะ มื้อแลงสิเข้าไปเยี่ยมบ้านให้ค่ะ คันเลิกงานหรือว่าระหว่างขายของก็อาจสิมีพักแหน่ ก็สิกดเข้าไปเบิ่งไปกดไลค์ให้คือกันเด้อค่ะ ก็เป็นคนเว้าบ่เก่งปานใด คนเว้าบ่เก่งปานใดเด้อค่ะ ก็ เบิ่งบ้านเพิ่น ชมบ้านชมเฮือนเพิ่นค่ะ นี่ เบิ่งนาข้าวเพิ่นงามงาม ปีนี้ข้าวผู้ใดก็มีแต่งามๆ ค่ะ ปีนี้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะ ไว้โอกาสหน้าก็สิมาลงคลิปให้เบิ่งอีกเรื่อยๆ เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ